จังไงบ่ใหญ่แหล้ว ห่อส้มยักษ์พี่น้อง <laughs> อ๋อพวกนี้พูดน่ะห่อบักใหญ่นึงวะ <laughs> กินห่อเดียวก็อิ่มแล้วแม่เอ้ยเอา
มาพี่น้องเขา
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับเอามานี่มากับบรรยากาศยามเช้าๆด้วยไหมเนาะมากินข้าวเช้าด้วยกันพี่น้องกับยายหลอนมานี่ได้ห่อส้มห่อบักใหญ่พี่น้องสองห่อ
นี่
โอ้กินเบิดนี่ยังใส่ 2-3 มื้อแม่เนาะ
อืม
<laughs> เอาพี่น้องได้ห่อส้มเนื้อนะครับเด้อ ส้มเนื้อนะครับเนาะแกะก่อนแม่เนาะแกะห่อหน่อยก่อนเนาะ
แกห่อหน่อยก่อน
ห่อหน่อยก่อน ห่อหน่อยก็เป็นหน่อยพี่น้องห่อเองยายหลอนมันเฮ็ดพี่น้องนะ เนี่ย
สั่นเดียวว่าซั่น
สั่นเดียวแล้วนะเห็นบ่เป็นพอดีเลย จักมือละ2 มือนั่นไหมเนาะ
2 คืน
พี่น้อง
3 คืนนี่ล่ะ
อ้าว ห่อหน่อยห่อน้อย เดี๋ยวเอาวางก่อน เบิ้งห่อใหญ่ได้บ่ายเนาะพูดน่ะ
<laughs> บาดใหญ่เลย
ปาดพูดพี่น้องห่อบางใหญ่เด้อตัวนี้เด้อ
บาดใหญ่
<laughs> ใหญ่หลอน เฮ็ดกินห่อใหญ่เด้อ เดี๋ยวแกะก่อน
บ่ได้ไขหลายเทื่อไขเทื่อเดียว
กินทีเดียวอิ่มเลยนี่โอ้แกหลายผลบ่นี่พูดน่ะ เบิ้งให้พี่น้องเบิ้งนำ แกะ จังไงบ่ใหญ่แหล้ว ห่อส้มยักษ์พี่น้อง <laughs> อ๋อพวกนี้พูดน่ะห่อบักใหญ่นึงวะ <laughs> กินห่อเดียวก็อิ่มแล้วแม่เอ้ยเอา
มาพี่น้องเขาฮ้อนๆกินน้ำกัน
เนี่ยกินเลยดีกว่า
พุ่นน่ะ เขาฮ้อนๆ
มีปลาแดกตอนไหมพี่น้องเด้อปลาแดกตอนน่ะ4 ตอนใจเฮ็ดมาอย่างดีแนวมักแล้วเป็นเมนูบ้านๆเฮามื้อนี้ กินง่ายๆเฮาเอาแม่ถึงบ่ได้
น้ำเฮาอยู่ไสล่ะบัดนี้
อ้าวน้ำอยู่ข้างหลังล่ะยายเอากินเลยดีกว่า
หาลายสิแขนเด้นี่ มันบ่มีน้ำสดเด้
กินเลยแม่ มีอันนี้พอไหมพี่น้อง
ธรรมชาติ
มีหอมหอมนี่ปลูกเองนะครับ
เออ
ปลอดสารพิษพี่น้องไม่ไหม้เลยเขาก็เก็บขึ้นมา
หวาน หวาน
บางเทื่อพี่น้องเขาไปซื้อมามันสิมีเชื้อราไหมเนาะ
แม่นบ่แซ่บแล้วมันก็เฮือน
พี่น้องมันว่าเป็นห่วงระวังเชื้อราเด้อต้องล้างให้ดีแน่เพิ่นว่านะแต่ว่าอันนี้บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าคันอันนี้เขาเฮ็ดเองมันปลอดสารพิษเอาแม่กินเลยเด้อกินเลยดีกว่า
อ่ะมาพี่น้อง
ถ้ายายกินก่อนเด้อนี่
โอ้ จำคักๆก่อนเด้อมื้อนี้
โอ้จำปลาแดกก่อนเนาะ
เออตัวนี้ได้ก่อน
โอ้ คือกันแล้ววะเอา
เออ
แซ่บของแท้พี่น้องเอ้ยก็พริกโดดไปเนี่ย
เอาห่อหน่อยก่อนดอก
ได้ โต้ห่อหน่อยครับ มองห่อใหญ่
พี่น้อง
เป็นพอดีเนาะ
สุดยอดคือใบอ่อนเลย
<laughs>
แน่นอนแน่นอน
เอามัน
แซ่บของแท้
เป็นอีหลีพี่น้อง พอดีเป็นเลย ห่อใหญ่อะ ใส่กระเทียมครับ กับพริกโดดเนี่ยเข้ากันเลยวะเนาะ
อืม
กะพร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้วเด้ออันส้มเนื้อผู้ใดสนใจก็ทักมาเลย กะแพ็คละ100นะครับผมแพ็คละ100นี่แหละ4ห่อเฮ็ดเองเลยนี่แหละที่ผมแกะให้เบิ่งว่าหั่นล่ะครับพี่น้อง บ่อันเขาเอิ้นว่าคันไปซื้อน้ำตลาดมันจะเป็นหยังก็ มันห่อหลายสั้นพี่น้องอันนี้ห่อสั้นเดียว
ห่อใหญ่ขี้ตัว
นะครับ ห่อกี่ตัวอย่าไปว่าเขาเจ้าติล่ะ <laughs> ก็คือนี่แหละพี่น้อง4ห่อ ห่อละ100แล้วก็ผู้ใดสนใจก็
แขน
5แพ็ค5แพ็ค ส่งฟรีพี่น้องถ้าไปสั่งมา5แพ็คส่งฟรีก็คือ5แพ็ค500ส่งฟรีเลยบ่มีค่าใจบ่มีค่าส่งบ่มีค่าขนส่งครับพี่น้องทักทายเข้ามาเลยพี่น้องได้ทางเพจหรือว่าทางไลน์นะครับเนาะไลน์แอดเนาะครับเนาะ แต่บอกไลน์กินก่อน เดี๋ยวพี่น้องนี่ให้
มันดิบเนาะพี่น้องบ่กินหลาย อิ่มก็เศร้า
เนี่ยได้เนาะ
บ่กินหลายดอกอิ่มก็เศร้า
มันจะบุยมันคืออะไร
อิ่มแต่เนาะ ก็ยังว่าบ่กินหลายอิ่มก็เศร้า
พี่น้อง นี่กิน มันกินใส่สิแม่
ไว้กับบ่ว่าแล้ว
กินแล้วครับกัดกระเทียมใช่ไหม
คือไป
พี่น้องเอาแบบนี้พี่น้องมันต้องแซ่บ ผักบัว ผักบัวปลูกเอง ทำไมพี่น้องเขาก็ขึ้นจากแปลงไม่ไหมเลย มันเทศแนวไปเห็นแนวเนาะ อะไรไม่มีพริกล้อให้น้ำนะพี่น้องเนาะแถมพริกล้อน้ำ เพื่อสั่งเข้ามากับ หาแพ็คสั่งหาแพ็คขึ้นก็มีทั้งใส่กรอกแล้วก็ หม่ำเนื้อพี่น้องใส่กรอกเนื้อใส่กรอกหมูนะครับเด้อแพ็คร้อยกัน นะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาเลย
มาเผ็ด บางพริกมาเผ็ดอะ
ว้ายพริกเผ็ดได้อะ ปลาแดกปลาแดก ได้พักยัง พักเมก
โอ้ยเผ็ดโพดเว้ย จำแจ่วเลยมาซ้ำมักพริกอีกเว้ย
เผ็ดเด้
โอ้ย ย่านพริกเนี่ย เผ็ด
ยังไปกินพริกร้อยเลยใหญ่ ลืม เสียบหลายจนลืมพี่น้อง ปลาแดกไข่อยู่ มันนี่บ่หนาวเลยนะมันเนาะ
ก็หนาวล่ะ
อากาศดีแฮะ อ้าวจำยังนะจำพักบ่
อืม
กินห่อเดียวก็อิ่มเลยตัวเนี่ย ห่อสมมัน
แม่นอยู่
ห่อสมหนักมันวะ
บ่หลอกดอก บ่หลอกดอกสั้นเดียว ใหญ่ข้างในกับใหญ่ข้างนอก
หมดแล้ว มันจะกินบ่เบิดที่มันใหญ่ ห่อหนึ่งมันเท่าทำครับ สี่ห่อบ่
เออ อืม
นี่ยัง ยำหินบ่
เห็นอยู่ในเขาพี่น้อง
ปลาแดกเพิ่น
ข้าวเหนียวแต่หยำหัวบักบัวหวาน บักพริกบ่หวานเผ็ด
หวาย เผ็ดจะได้เจ้า ไม่พี่น้องบ่เป็นหยังดอกอันนี้ หอม
ฮะ อืม ห่อสมห่อเป็นไงอยู่เลย
เป็นพอดีเนาะ
เป็นแล้ว
แต่บ่ได้สั่งมากก็สิเซ็ตออเดอร์ให้ใหม่พี่น้อง สั่งให้ส่งให้ใหม่เลยครับ อันนี้เฮ็ดกินซื่อ <laughs> ห่างหายไปโดนเนาะ ไม่ได้กินโดนละ เนี่ยครับได้ จำใส่ปลาแดกบ่เหรอ
นี่แหละนัวเขากันโลดครับปลาแดกโลด ฮ้อนแดดกันแดดมาเนี่ยตาก็ บ่ดีปานใด แสงแดดตอบ
อันแดดมันก็ฮ้อนตัวเนาะ
ว่าแล้ว
<laughs>
โอ้ยเอาอีกก่อนพี่น้องมันคัก
พี่น้อง นี่ละเมนูสุดยอดเฮา นี่แม่เนาะ
ว่าซั่นละ
พริกล้อเผ็ดขนาดนี้
โอ้ย ชุนเครื่องหน่วยหนึ่งบ่แม่นเครื่องซ้ำ จ้าแซ่บครับ
โอ้ห่อใหญ่กินเหมือนเบิดเด้อ
ห่อใหญ่ไปเลย
ห่อใหญ่แห้งพี่น้อง แค่นั้นตันเลยป่ะ <laughs> ใหญ่
นะ
แขน
บ่อยากกินหลายนะ
มันจะอิ่ม
มันสิเบิด
ใหญ่
หัวบัวหวานบ่
หวาน หวานหวาน มันใหม่เนาะ ปลูกเองเนี่ยปลอดสารพิษไป
บ่แม่นคือเฮาซื้อเด้ เฮาซื้อมันบ่หวานเฮิ่น
หวานหวาน
บัวคนละแบบ บัวห้ามบ่เฮิ่น ธรรมชาติเนาะ โอ้ น้าห่อใหญ่กิน
ห่อใหญ่กินบ่เบิดเลย
โอ้ย
จำแต่ปลาแดกบ้านเฮากับ กระแซ่บเลยพี่น้อง
แม่นอยู่
เนาะ มันต้องกินส้มก็ได้เนาะ กินเข้าไปแห้งแซ่บปะเนี่ย
ใกล้จะเข้าปากอะพี่น้อง เอาก่อน
กินแล้วยาก
จำบาดแล้วบนสงสัยเลย
ว่าไม่หลายนั่น นั่น เนาะ จำแจ่วจำพริกเส้นกันเอา มันนี่ก็จำควายเดี๋ยวบ่หิวข้าวบ่
ฮะ ไว้แล้วก่อนเน้นๆเนาะ
<laughs> มีการค่อยเน้นไหมเนาะ จำแบบเป็นเน้นว่าซั่นมันต้องซึมเข้าไปข้างในบ่ ใหญ่
ค่อยเน้น
ขาดดี
หัวหอมหวาน
ฝากอุดหนุนด้วยพี่น้องเด้อ
หอมเหลือง
ฝากอุดหนุนได้ร้อนนะครับ ใส่กรอกเนื้อใส่กรอกหมูหม่ำเนื้อแล้วก็ส้มเนื้อพี่น้องนะครับแพ็คละ100ครับพี่น้องผู้ใดสั่งมา ให้5แพ็คขึ้น ส่งฟรีเลยครับค่าส่งบ่คิดนะครับพี่น้อง ไก่มีปลายทางพร้อมนะครับ แบบบนและปลายทางพร้อมพี่น้อง ทักเข้ามาเลยนะครับเด้อ
พร้อมเลยละ
พร้อมแล้วบ่
<coughs> พร้อมแล้วพี่น้อง
พร้อมแล้วช่วงหนึงบ่พร้อมช่วงหนึง
ช่วงนึงบ่ทันพร้อมเพราะว่า
เลาะไหล
<laughs>
พี่จะเลาะ เอ้าอิ่มแล้วไหมครับก่อนเอาเบิร์ดเด่นให้จะไหน
โอ้ มันก็เอ็นเนาะมันสิไปเบิด เอ้า
เออห่อใหญ่ห่อหนึ่งพี่น้อง สมยักษ์เพิ่น ส้มยักษ์2ห่อ กินห่อหนึ่งก็อิ่มเลย
จอนแต้นแน่นใน เพราะว่า ตองสั้นเดียวพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแบบแหนมดอก แหนมกะ บางคนเป็นหมูเนาะ
เอาเบิดกันนะใหญ่
อย่าง
ไอ้มาจบ เอาเบิดดีกว่า เอา
พอแล้ว แซ่บของแท้เลยพี่น้องเอ้ย เบิดพุละห่อ
โอ้
<laughs>
สุดยอดครับ
ที่เป็นหยังมันห่อใหญ่ ไม่ห่อหน่อยนะ
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้เอาสั้นเลยครับพี่น้องครับมันนี้ได้ส้มเนื้อยักษ์พี่น้อง2ห่อใหญ่เบิดไปห่อหนึ่งโอ้อิ่มกันนะพี่น้องเนื้อมันอิ่มเนาะแน่นท้องเลย
ห่อหน่อยกับเบิดห่อหนึ่ง
ก็ ห่อหน่อยกับตอนนี้ก็จำหน่ายพี่น้องไอ้ห่อหน่อยนะครับเด้อนี่สี่แพ็คร้อยก็มีแถมให้บักพริกล้อพร้อมนะครับส่งให้นำ
โอ้เผ็ดเผ็ด
แล้วก็ผู้ได้สั่งมาหาแพ็คขึ้นก็ ส่งฟรีค่าส่งก็บ่ได้คิดพี่น้องมีทั้งไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูแล้วก็หม่ำเนื้อพร้อมนะครับผู้ใดสนใจก็ทักมานะครับเด้อทั้งแฟนเพจแล้วก็ว่าทั้งแชทนะครับเนาะ แล้วก็ทั้งไลน์เอากะคลิปนี้ผมยังหลายพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะก็มื้อนี้ ก็บ่ยังหลาย ก็มีหยังฝากพี่น้องบ่แม่
ฝากกดไลค์กดแชร์ล่ะพี่น้อง เห็นหน้ากันนะดู
ครับ
จังไดก็ได้อย่าลืม ท่อนละเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อขอฝาก
เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้กันพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ